จัด work station ยังไงไม่ให้ปวดคอบ่าทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพรนะคะ ในรายการสาระ ห้า นาที วันนี้แพรจะมาในหัวข้อเรื่องของการจัด workstation ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำงานอยู่ในออฟฟิศหรือว่าทำงานอยู่ใน work from home เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะมีอาการปวดคอบ่ากันใช่ไหมคะ บางคนนั่งทำงานที่โต๊ะ หรือว่าบางคนอาจจะใช้แบบเก้าอี้เตี้ย แล้วก็นั่งทำงานที่พื้น หรือว่าบางคนอาจจะนอนทำงาน นอนคว่ำทำงาน แต่พฤติกรรมเหล่านั้นนะคะมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งเลยค่ะ ที่จะทำให้ เรามีอาการปวดคอบ่าขึ้นมาได้นะคะ วันนี้แพรก็จะมาเสนอเทคนิคง่ายๆ ที่จะจัด work station ให้เหมาะสม เพื่อลดอาการปวดคอบ่ากันนะคะ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ เริ่มจากเก้าอี้ก่อนนะคะ ตัวเก้าอี้ลักษณะของเก้าอี้ทำงานของเพื่อนๆน่าจะเป็นแบบนี้เป็นส่วนใหญ่เนาะในออฟฟิศคือจะมีลักษณะเป็นมีพนักเก้าอี้สูงเนาะแล้วก็มีที่วางแขนแล้วก็เบาะนั่งนะคะ ไม่ควรจะเป็นเบาะที่นิ่มเกินไปหรือ ลึกเกินไป เวลานั่งควรจะนั่งให้เต็มก้นค่ะ อย่างแพรตอนนี้นั่งเราก็ไม่ค่อยเต็มก้น ยังมีช่องว่างระหว่างหลังกับพนักพิงอยู่นะคะ อาจจะต้องหาอะไรมาดันหลังไว้นะคะ อาจจะเอาผ้าขนหนู ดันตรงช่วงอกไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็นั่งไปให้หลังพิงกับพนักเก้าอี้นะคะ กับเก้าอี้อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำงานที่บ้าน ลักษณะของเก้าอี้ที่บ้านส่วนใหญ่ไม่มีที่วางแขนกันใช่ไหมคะ เราควรหาวิธีการจัดท่าทางให้เหมาะสมสำหรับเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ลักษณะของเก้าอี้นะคะ ควรเป็นลักษณะ firm แข็งไม่นิ่มหรือว่าไม่ยวบจนเกินไปนะคะ ลักษณะแบบนี้จะเป็นเก้าอี้แข็งนะคะ เหมาะสำหรับคนปวดหลังนะคะ นั่งให้หลัง ติดกับพนักเก้าอี้ด้านหลังนะคะ ถ้าไม่มีที่วางแขน แนะนำให้หาหมอนเล็กๆ มาวางแขนได้ค่ะ อย่างนี้ก็จะรู้สึกผ่อนคลายบริเวณบ่าและคอค่ะ ลักษณะของการนั่งนะคะ ควรให้สะโพกเข่าแล้วก็ข้อเท้าทำมุม เก้าสิบ องศากันค่ะ สะโพกขนานไปกับเข่านะคะ แล้วก็เท้าวางติดพื้นที่ไม่ให้เขย่งหรือว่างอเข่ามามากเกินไปอย่างนี้ จะทำให้เกิดการเกร็งบริเวณต้นขาด้านหน้าได้นะคะ เมื่อเราเข้ากับโต๊ะทำงานนะคะ ลักษณะของคอมพิวเตอร์สายตาอยู่ระดับเดียวกับขอบบนของจอคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อไม่ให้มีการเงยหน้าหรือว่าก้มหน้าระหว่างทำงานมากเกินไปค่ะ ดันตัวเข้าไปให้ศอกวางอยู่บนโต๊ะเลยค่ะ เพื่อป้องกันการยกของไหล่แล้วก็การเกร็งของไหล่นะคะ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ แนะนำให้ต่อคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ออกจากตัวโน้ตบุ๊กนะคะ จะ ช่วยไม่ให้มีการกระดกข้อมือมากเกินไป หรือการเกร็งไหล่มากเกินไปนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเวลานั่งๆไปนะคะ จะรู้สึกว่ามีอาการคอยื่นเข้าไปด้านหน้ามากขึ้น พยายามให้หลังพิงกับพนักพิง ตรงบริเวณส่วนอกตรงนี้ค่ะ อาจจะหาอะไรดัน เพื่อให้อกเปิดกว้างขึ้นค่ะ มันก็จะไม่อยู่ในลักษณะไหล่ห่อแล้วก็คอยื่นไปนะคะ มันก็จะเปิดอก อันนี้ก็จะเป็นวิธีการจัด workstation เป็นเทคนิคง่ายๆ ให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยสำหรับเพื่อนๆสายออฟฟิศทุกคนเลย การนั่งนานไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ระหว่างทำงานควรมีการเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ พยายามลุกลุกขึ้นยืนหรือว่าลุกขึ้นมายืดทุกๆ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ไม่ควรนั่งนานเกินไป เพราะว่าการนั่งนานเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อเกิดความเกร็งตัวเกิดการใช้งานมากเกินไปค่ะ สำหรับท่ายืดเหยียดระหว่างวันนะคะ จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอบ่าแล้วก็สะบักค่ะ หรือว่าจะเพิ่มการยืดเหยียดหลังแล้วขาส่วนล่างได้นะคะสำหรับคลิปยืดเหยียดเดี๋ยวสามารถติดตามดูได้จากคลิปด้านบนทั้งสองด้านเลยค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการจัด workstation ที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะฝากติดตาม Facebook May Clinic คลินิกนักวิ่งโดยหมอเมย์ YouTube May Clinic Channel นะคะ วันนี้แพรขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ